สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วัน ครับ ก็มาพูดคุยกันเรื่องของข่าวคราว NBA ที่น่าสนใจประจำวันนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการลือก่อนที่จะมีการ draft ตัวในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ พอล จอร์จครับ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครล่าสุดที่ตกเป็นข่าวในขณะนี้ หลังจากที่เมื่อสักประมาณ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยซอนวิลเลียมสันนะครับของ New Orleans Pelicans เองก็ตกเป็นข่าวว่าจะโดนเทรด แลกกับสิทธิ์ draft อันดับ สอง หรือว่าอันดับ สาม ผลนี้เนี่ย มาเป็นพอลจอร์จบ้าง ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสองซูเปอร์สตาร์ของ แอล เอ Clipper นะครับ คือตอนนี้ฝ่ายบริหาร Clipper นั้นเหมือนกับถ้าภาษาบ้านเราก็คือโยนหินถามทางว่าราคาพอลจอร์จนั้นพอจะได้ในแบบไหนกันบ้าง แล้วต้นตอของข่าวนี้ถือว่าไม่กระจอกนะครับ เพราะคือมาร์คสไตน์ที่เขาเป็นนักข่าวที่คร่ำวอดอยู่ในวงการ NBA มาพักใหญ่แล้ว ก็บางทีนะครับฝ่ายบริหาร Clipper เนี่ยอาจจะหมดความอดทนกับการใช้งานพอลจอร์จคู่กับคาวายเลนาร์ดก็เป็นไปได้ เพราะว่าตั้งแต่ สองคนนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย ทีมไม่เคยผ่านรอบชิงตะวันตกได้เลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่แหละ อย่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คาวายเองก็ไปบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ได้แข่งในรอบชิงตะวันตกตอนที่เจอฟินิกซ์ซัน ซีซั่นที่ผ่านมาก็เจอซันอีก คราวนี้เจอในรอบแรก ปรากฏว่าพอจอนั้นเจ็บไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เล่นไม่ได้ คาวายเองก็มาเจ็บเข่าซ้ำเข้าไปอีก ก็เลยจุกเลยครับ จบเห่ไปสำหรับคลิปเปอร์ ถือว่า ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ ที่มันมีข่าวลือในเรื่องแบบนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฝ่ายบริหารคลิปเปอร์นั้นก็พยายามยืนยันนะครับ ว่าจะเก็บทั้งจอร์จคู่กับคาวายเอาไว้ แต่อย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ย แอล เอ Clipper บทจะเทรดเบรกกริฟฟินนะครับ พวกเขาก็ทำแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยมาแล้วด้วย สตาร์นั้นบอกว่า Clipper เองก็ไม่ถึงกับโรไม่ถึงกับโลภด้วยนะครับ มองสิทธิ์ในการ draft อันดับ สาม หรืออันดับ สี่ ของ Portland Trail Blazers กับ Houston Rockets ที่จะเป็นจุด landing จุดซับซ้อนของเรื่องนี้ก็คือว่าทั้งจอร์จกับคาวายเนี่ย สามารถที่จะต่อสัญญาได้นะครับ อีก สี่ ปีราคามูลค่าเนี่ยมันเกิน สองร้อย ล้านเหรียญสิ แต่ถ้าสถานการณ์มันไม่ชอบมาพากลนะครับ พวกเขาเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ให้ตัวเองกลายเป็นฟรีเอเจนต์ในซัมเมอร์หน้าได้ทันทีเลย พอร์ตแลนด์เองเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยากได้ตัวที่มีประสบการณ์อยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าขืนพวกเขา draft เด็กอย่างแบรนดอนมิลเลอร์หรือว่าสกูตเฮนเดอร์สันเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวไม่เลยอาจจะไม่ไหวแล้วนะเขาขี้เกียจรอแล้ว เพราะว่าเขาเองก็อายุ สามสิบสอง ปี ถ้าได้เป็นพอลจอร์จนี่ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ที่มันคู่กันได้อย่างลงตัวเหมือนกัน แต่ถ้าลงไปอันดับ สี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ฮิวสตันมีอย่างเจเลนกรีนเจบารีสมิธอยู่แล้วเนี่ย แล้วเพิ่งจะจ้างโค้ชอูเมะอโดกาเข้ามา ก็ถือว่า ทีมนั้นต้องการพี่ใหญ่พอดี น่าสนใจแล้วครับว่าอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อไป เราจะได้ยินข่าวเรื่องพอลจอร์จกับวิลเลียมสันนั้นย้ายทีมหรือเปล่า ก็ติดตามฟังกันนะครับ ในทุกวันสำหรับข่าวคราวของ NBA สำหรับแฟนๆในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วัน ครับ